สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูพี่โอตำน้ำพริกสดกันนะคะ ติดตามได้เพจที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเองนะคะ เราต้องตำทุกอย่างแยกก่อนนะคะ ส่วนผสมอะเพราะว่า จะบอกว่า พริกมันเยอะไปนะคะ เป็นกิโลเลยอะแล้วครกมันไม่ใหญ่มากนะคะ เราเลยต้องตำแล้วก็แยกก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาผสมในถ้วยนะคะ หอมมากนี่ค่ะน้ำพริกสด ครกอ่างศิลาแท้เลยนะคะ ถ้าเอาตากแดดนี่แบบเป็นเพชรยิบยิบระยิบระยับเลยนะคะ เนี่ย ครกเนี่ยค่ะเห็นไหมอ่างศิลาแท้เลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ หอมมาก ที่รักอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราตำเสร็จปุ๊บเรายังไม่ต้องผสมหมดไหม
ไปเลยไปแช่ตู้เย็น
เรา ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงไปแล้วเราก็ใส่แบบแยกพริกแล้วจะกินก็มาผสมเหมือนพริกแดงอะ
ไม่ต้องกินมันไปเลย ส่งไปเลยแล้วก็กินเก็บตู้เย็นเอา
นี่นะคะ นี่คือเพจจากพี่ชมพู่ทำกินเองนะคะตำน้ำพริกสด น้ำลายไหลเลยหอม ติดตามได้ที่เพจพี่ชูทำกินเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะในเพจ เดี๋ยวก็จะไลฟ์ในไลฟ์สดในนี้ก็เดี๋ยวจะไปตัดลงในเพจนะคะ น้ำพริกอะเดี๋ยวใส่ไปด้วยเนาะ น้ำพริกนะพี่โอ
เหล่าน้ำพริกนี่แหละเขาถึง
ที่มันอร่อยอะ
อร่อยอ่ะอืม
ใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะเขาถึงเรียกว่าตำน้ำพริกนะคะ โนไม่ใส่ที่รักไม่ใส่หมดแล้ว ตำเสร็จแล้ว
อ่านี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หมดแล้วครกสุดท้ายแล้ว สับข้าวเองสนุกไหม
โอ้
แม่เคยใช้เตงตำน้ำพริกไหม
ไม่เคย เคยตอนเด็กๆแล้วเข้าตา เราก็ไม่เอาอีกเลย
เจงต้องตำให้มันถี่พี่โอแบบปัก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 